ใส่ลงไปเลยครับโอ้โห เทเลยครับ พี่เทเลย อุ้ย ว้าว ต่อครับ ต่อเลย
แค่นี้
ทำไมเท้าหุ่นยนต์เป็นแบบนั้นล่ะ สวัสดีครั
คร บั
บวันนี้พี่คอปเตอร์จะมาทำวุ้นป๊อปอิทนะครับ
จะทำต้นเดื
นี่ ทำป๊อปอิทค่ะช้อนใส่ลงไปก่อนใส่ตักูคนละสีนะตักคนละสีนะครับ
อบ ย
พี่คอปเตอร์จะทำแอปเปิลก่อนแล้วค่ะนี่นะคะเป็นวุ้นนะแม่ใส่สีผสมอาหารมาเรียบร้อยแล้ว มาดูกันพี่คอปเตอร์ใส่ลงไปครับ ใส่เยอะๆสิลูก นี่แม่ช่วย ใส่คนละสีเนาะ ใส่ลงไป อ้าวใส่คนละสีสิลูก ใส่ลงไปแม่จะทำแอปเปิลนะ แอปเปิล ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวแม่จะใส่สีเหลืองบ้าง ใส่สีเหลืองลงไป มาดูกันนะว่าป๊อปอิทพี่คอปเตอร์กับป๊อปอิทแม่ของใครจะสวยกว่ากัน ของแม่ได้แล้วนะคะป๊อปอิทแอปเปิลว้าวดูป๊อปอิทพี่คอปเตอร์สิ เป็นสีอะไรเนี่ย ดูไม่ออกเลย เดี๋ยวมาช่วยพี่คอปเตอร์กันดีกว่า ใส่ลงไปเลยครับโอ้โห ทำไมมันไม่เป็นสีเลยล่ะลูกแม่เทให้ดีกว่าอันนี้สีเขียวนะ สีเขียวนะครับ อ้าว อันนี้ใส่สีเหลือง
ไม่ใช่
สีเหลือง ว้าว อ้าวมือเอามือสีเหลืองนะลูกนะ เท้าสีม่วง อุ้ย ว้าย โอ้
ช่วยพี่ช่วยเอง
ได้ไหมพี่ช่วยเองเหรอ เดี๋ยวทำ ไอศครีมด้วย
โอเค
ใส่คนละสีนะลูก มาช่วยใส่สีม่วงใส่ช่องนั้นเหรอลูก นี่ใส่สีเขียว โอ้เดี๋ยวแม่เทก่อน
ไม่
นี่ใส่สีเขียวครับ ใส่ลงไป
ว้าว
ว้าวเต็มแล้วลูก เหลือตรงนี้ครับนี่เหลือตรงนี้
นี่ ตรงนี้
ใส่ลงไปเลย โอ้ ป๊อปอิทของพี่คอปเตอร์อันนี้ของแม่นะ ของคอปเตอร์2อันเลย
แล้วของแม่
ของแม่
ครบ
ของคอปข่องพี่โอเคครับแก้วชานมกันดีกว่าเอาป๊อปอิทไปตรงนี้
ที
อ้าวใส่เลยครับ พี่คอปใส่เลย แม่ช่วยนะ ใส่สีแดง พี่คอปเตอร์เป็นสีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ว้า
คิว
ว ให้แม่ใส่สีเขียวตรงนี้ลูกแม่ใส่สีเขียวตรงนี้นะ โอเค โอเค ใส่สีเขียวตรงนี้ ว้าวต่อไปของพี่คอปเตอร์ใส่ลงไปเลยครับโอ้
ด้วย
ว้าวใส่ลงไปเลยครับ ป๊อปอิทพี่คอปเตอร์นะครับ เอาใส่ลงไปสิลูกเดี๋ยวมันจะแข็งแล้วนะ เดี๋ยวมันจะแข็งก่อนนะครับ ใส่ลงไป เลยครับ พี่เทเลย อุ้ย ว้าย <laughs> โอเคครับเสร็จแล้วอ่ะมาพอแล้วได้แล้วเก็บครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นกันนะแล้วเราก็จะมาดูกันว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง ไปกันเล
ไปเลย
ย ป๊อปอิทพี่คอปเตอร์แข็งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยว่ามันเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวแม่จะแกะออกให้พี่คอปเตอร์นะแล้วพี่คอปเตอร์ก็ประกอบนะใส่นะลูกนะเอาออกมาก่อนครับ แม่จะ
นี่
เอาลูกแก้วออกให้ก่อนนะครับ
แค่อง
หนึ่งชิ้น ต่อเลย พี่คอปเตอร์จะประกอบแล้วนะครับ ใส่ตรงนี้ลูกข้างล่างนี่
บี
ขยับขึ้นมาก่อน เอานี่เข้าไป แม่จะเอาออกให้นะครับ
ไม่ออกให้
โอเค ต่อเลย สามกันเลยเอาพี่คอปเตอร์เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนขยับไปก่อน เรามาแกะอันที่สามเลยอันเอาอะไรครับ หุ่นยนต์ แม่แกะให้
พี่เกด
พี่แกะ อ้าวประกอบเลยครับ ประกอบเลย ใส่ตรงนี้ดีกว่า
คน โยนโยน
หุ่นยนต์ใส่ตรงนี้ดีกว่าหุ่นยนต์ขึ้นมาเลยครับ ใส่เลยครับ
ทำ
อันนี้แขนมันหรือเปล่า แขนหุ่นยนต์เนี่ย
เขียนโยนหนู เขียนโยน
นี่ไงนี่ไงทำแบบนี้ แขนยนต์ นี่ไง ใส่เข้าไปอีกครับเท้าอยู่ไหนครับ
ขา เขาเหรอ
เท้าอยู่ไหนเท้าใส่เล
เอาใส
ย่ เท้าใส่เลยครับว้าวเก่งจังเลย ต่อไปเป็นแอปเปิล
กด
เหลือแอปเปิลนะแอปเปิลเอาไว้ตรงไหนดี
ไปทำบ้าอยู่
พี่ทำป๊อปอยู่นะน้อง อันนี้เนี่ยแม่ออกให้อันนี้ขยับขึ้นมาก่อน
ได้
โอ้ย
ไปทำ
โอ้ยใส่
ทำ
ขยับมาก่อนอันนี้ใส่โอเค ต่อไปเป็นแอปเปิลนะครับ หนึ่งชิ้นแล้ว
เสร็จแล้ว
ชิ้นข้างบนอันนี้อยู่ข้างบน อันนี้ขึ้นมา
ขึ้นมา
นี่อันที่สามครับ ใส่เลยใส่ลูกใส่ หมดแล้ว ใส่ตัวนี้ เท้าหุ่นยนต์ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ เท้าหุ่นยนต์ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะพี่คอปเตอร์เท้าหายไปไหนอ่ะ ฮะ
แล้วน้อย
อ้าวเท้าหุ่นยนต์หายจับให้เพื่อนดูซิ ว้าวนี่นะคะป๊อปอิทวุ้นของพี่คอปเตอร์อ้าวจะกินแล้วเหรอ
ยำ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 
อันไหนดูของแม่สิโอ้ของแม่สวยมากเลย
ยำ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 
ของพี่คอปเตอร์ก็จะสีรวมมิตรนะคะไม่รู้เป็นสีอะไรบ้าง <laughs> กินเลย
กินเลย ยำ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 
จะกินแล้วเหรอครับ ทำไมเท้าหุ่นยนต์เป็นแบบนั้นล่ะ วุ้นพี่คอปเตอร์ก็สำเร็จนะครับโอ้โหแต่ว่าหน้าตาก็จะเป็นสีแบบ สีรวมมิตรนะเพื่อนๆไหนหันมาทางนี้ดีกว่าให้เพื่อนดูดีกว่านี่เป็นแอปเปิลนะครับ หุ่นยนต์ ไอศครีมอันนี้แก้วชานม สวยไหม
สวย
สวยไหมบอกสิสวยมากเลยครับ โอเคครับวันนี้พี่คอปเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Kopcoor Family ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
ยำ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 
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ไข่ จน